โลหนึ่ง
เจ็บเจ็บสวย
ล้ม
ล้มหนึ่ง ก็แตกหนึ่ง หมดแม็กพอดีเฮียกูนึกว่าจะตายก่อน
เฮ้ยคุณเล่นวันแมนโอ้ย
โอ้ยเหี้ยเป็นล้านเลยหน้าผม
โอ้ยเฮียเลย
อะไรวะไอ้เหี้ยอะไรอะไรก็ตีกู ตอนแรกก็แบบ มัน drop ระเบิดไม่แน่เลยแต่พักพวกไม่ใช่ละ
เออ พอลูกสองมาตุ้มเดี๋ยวนะถ้าตาม
เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่ใคร
ตาม
เรา
ให้กูได้หายใจกันบ้างเฮ้ย
แม่งเจ็ดอยากจะยิงให้ได้ใช่ไหมพวกกูเดี๋ยวเดี๋ยวพวกกูจะเดินไปให้ยิงเลยสัตว์
อยู่ เห็นแล้ว กูเลยกูเลยกูเลยสัตว์
กูไม่เดินละกูอยู่ตรงนี้แหละเดี๋ยวก็มีคนไปอีก
มีสูตรลูกซองไหม
เฮ้ยเหี้ยมาอีกแล้ว
โอ้ยกอขาวเฮียก็มาดิเวน
เอาแม่งดิ
ต่อดู
กูอะไร มึงคิดว่ามึงอยู่ไหน
ล้ม
คอแตกคอแตก
ฮะ ไอ้นี่ใครฮะกูอะไรกูยิงอัดหน้ากูอะไรกูยิงอัดหน้าไม่หลบด้วย
มาไอสัตว์ อืมอืมอืมอัดบิ๊กแมนไปเต็มที่อ่ะแบบ กลางหลังคุณเลนนะ
จริง
เอาเลยยิงกูหมดเลยเพื่อนกูเข้าใกล้พวกมึงละ กูถามจริง